สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะมื้อนี้กับบ้านพบพ้อกับช่องน้องภูมิพาโชคเหมือนเก่าเหมือนเดิมเด้อค่ะ ก็มื้อนี้ก็จะมีข่าวสารมาตองวดค่ะ เลขตองวดค่ะ เลขย่าทวดเหมือนเดิมค่ะ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งกันยาเด้อค่ะ สองห้าหกห้าค่ะ นี่ค่ะ ในเลขก็จะมี นี่ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่มักก็ไปจับคู่ใส่กันก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าได้จับคู่ออกมาก็สิเป็นตัวนี้ค่ะ จะมาบอกเรื่องหนึ่งค่ะ ข่าวดี ข่าวดีต่องวด เลขต่องวดเลยค่ะ วันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกห้าค่ะ จะมีแปดศูนย์ห้าที่จับออกมาได้เด้อค่ะ แปดศูนย์ห้า แล้วก็ห้าเก้าศูนย์ ซึ่งเน้นตัวนี้ก็เพราะว่าหยัง เดี๋ยวจะมาเว้าสู่ฟังค่ะ ห้าเก้า ห้าแปด ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า มื้อวานนี้น้องภูมิได้เว้าว่า บ่ได้ถามดิค่ะว่าเลขออกหยัง ซึ่งมื้อนั้นเพิ่นก็เว้ายามแลงเลขออกแล้วค่อยมาเว้าว่า สี่สอง สี่สอง ก็ได้ว่า อ้าวลูกคือบ่เว้าตอนเลขบ่ทันออกว่าซั่น เด็กน้อยแกก็เว้าขึ้นมาเองแหมค่ะ บัดนี้มื้อวานนี้แกเว้าสองรอบอยู่กับยายอยู่เถียงนา ศูนย์เก้าว่าซั่น ศูนย์เก้าว่าซั่น บ่ได้ถามดิยายเพิ่นบ่ได้ถามค่ะ ซึ่งแกก็เว้าขึ้นมาเองค่ะ บัดนี้ก็เลยมาตรงกับเลขล็อกของย่าทวดเด้อค่ะ เลขย่าทวดนี่ค่ะ ซึ่งมาตรงกันค่ะ ก็เลยเน้น เน้นตัวนี้ค่ะ สำหรับแม่น้องภูมิ สำหรับแอดแอดก็มักตัวนี้ค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะ หายเป็นแนวทางค่ะบ่ได้หมายความว่าเลขจะถูกเด้อค่ะ ใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมค่ะ หายเป็นแนวทางเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นการไว้พลาดในคลิปนะคะ แอดก็หาข่าวสารดีๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ หายเป็นแนวทางค่ะ นี่ค่ะ น้องภูมิซึ่งน้องภูมิกับเว้าตรงกัน กับเลขย่าทวดสองตัวนี้ค่ะ เบิ่งไว้ดีๆค่ะสำหรับความฝันของคุณแม่ของแอดนี่ก็ยังไม่ได้ฝันค่ะ ถ้าฝันเดียวก็จะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมคือเก่าล่ะค่ะ จะมาอัปเดตข่าวสารให้ชมคือเก่าล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ มื้อนี้แอดก็บ่มีหยังหลายค่ะ มาฝากพี่หาแนวมาฝากพี่ต้อนน้องซื่อๆค่ะ ฝากพี่ต้อนน้อง ส่วนในตัวเลขของน้องภูมิก็จะอัปเดตให้ ให้ได้รับชมต่อต่อกันไปค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ผู้ใดเข้ามาชมคลิปก็ขอให้โชคดีมีชัยค่ะ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาเด้อค่ะเฮงๆรวยๆค่ะ พ้อกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ